ใจกลางเมืองหลวงที่คึกคัก ท่ามกลางผู้คนมากมาย ชายหนุ่มชื่อภูกำลังเผชิญกับมรสุมชีวิต หัวใจของเขาแตกสลาย เมื่อรู้ว่าแฟนสาวที่คบหาดูใจมายาวนาน ทรยศต่อความสัมพันธ์ แอบคบหากับชายอื่น ภูและน้ำคบหากันมาหลายปี ความสัมพันธ์ของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวานชื่น ทั้งคู่ต่างรักและเข้าใจกันเป็นอย่างดี ภูวางแผนอนาคตไว้มากมาย ใฝ่ฝันถึงการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นกับหญิงสาวที่เขารัก แต่แล้วฝันร้ายก็กลายเป็นความจริงน้ำแอบคบหากับตอง เพื่อนสนิทของภู เขาพบหลักฐานการติดต่อ ข้อความหวานความหวาน และรูปถ่ายที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ภูรู้สึกเหมือนถูกโลกทั้งใบพังทลาย หัวใจของเขาแหลกสลาย ภูพยายามติดต่อน้ำเพื่อขอคำอธิบาย แต่เธอไม่ยอมรับ เธออ้างว่าตองเป็นเพียงเพื่อน ภูเสียใจ โกรธ และผิดหวัง เขาไม่เข้าใจว่าทำไมน้ำถึงทำร้ายเขา ทำไมถึงทรยศต่อความสัมพันธ์ที่ยาวนาน ภูตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับน้ำ เขาเก็บความเจ็บปวดไว้เพียงลำพัง พยายามเยียวยาหัวใจที่บอบช้ำ เขาใช้เวลาทบทวนตัวเอง คิดถึงสาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์ล้มเหลว ในที่สุดภูก็เรียนรู้บทเรียนชีวิต เขาเข้าใจว่าความรักไม่ใช่แค่เพียงความรู้สึก แต่ต้องอาศัยความซื่อสัตย์ ความไว้ใจ และความเข้าใจ เขาเริ่มมองโลกในแง่ดี
Better than before. And if it takes, takes a thousand lives, then it's worth fighting for. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Oh, impossible. From the bottom to the top, we're sparking wild fast, never quit and never stop. The rest of our lives, from the bottom to the top, we're sparking wild fast, never quit and never stop. It's not until you fall that you fly.